สวัสดีครับ เราทีมงาน Mono OA Service เรามีนัดส่งเครื่องถ่ายเอกสารที่บริษัท Human Gan เขตนนทบุรี เรามีบริการติดตั้งสอนการใช้งาน และการดูแลรักษาเครื่อง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
มันจะเป็นปุ่มหลัก ถ้าจะการใช้งานเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันก็คือในเรื่องของ Copy แล้วก็ Send
เป็น
Send คือในเรื่องของการสแกนใช่ครับ
สแกน
ก็มาที่หมวด Copy Copy เนี่ย มันจะบอกเลยว่าจะเป็นแนวตั้งตลอดเนาะอันนี้คือ 1อันที่ 2 เป็นในสีแนวนอน ที่เปิดตัวนี้มาปุ๊บเห็นตัวล็อกนี่ไหมดึงออกมานะครับ ลูกศรหมึกใหม่มาพี่เขย่านิดนึงลูกศรตัวนี้พี่เสียบเข้าไปเลยเนี่ย
แล้วเวลาถอด
ถอดก็โยกนี่ครับกระดาษติดมันจะติดทางด้านนี้ด้านเดียว พี่ก็ดึงกระดาษออกมา ติดด้านนี้ดึงตรงนี้ ติดชุดความร้อน พี่ห้ามดึงแรงนะต้องดึงตามกระดาษแล้วก็กดลงแล้วก็ดึงออกมา เพราะว่าถ้าพี่ดึงแรงปุ๊บเศษกระดาษมันจะเข้าไปติดแล้ว home พี่ copy ปุ๊บกดสตาร์ทเลย
แล้วหนึ่งใบ
ใช่ครับ เครื่องมันก็จะอ่านแล้วก็ถ่ายสำเนาให้พี่ เห็นไหมสำเนาชัดไหมพี่นะครับมันจะดึงด้านที่สองออกมาก่อนนะครับ
เรามีบริการจัดส่งนัดมอบเครื่องและติดตั้ง ด่วนหรือล่วงหน้าให้กับลูกค้า เลือก Mono OA Service ให้เราดูแลงานถ่ายเอกสารของคุณ ขอบคุณที่รับชมครับ